เราก็เห็นหนังสืองานสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่านำสมัยมากเลยไปญี่ปุ่นเราก็ชอบถ่ายรูปตึกถ่ายรูปอาคารกันเพราะมันถ่ายรูปขึ้น
มันอยู่ในแนวคิดอะไรเงี้ย คือวิธีคิดเป็นเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่จะแบบใส่ใจในความละเอียดหรือว่าใส่ใจธรรมชาติปรัชญาแนวคิดมากกว่าที่จะเป็นรูปลักษณ์ที่ออกมา
ผมชอบโตเกียวทาวเวอร์มากคืออินมากจากตอนดูหนัง Always แต่จริงๆคือจากประวัติมันก็เจ๋งดีคือผมคิดว่ามันตอบโจทย์หลายๆอย่างของยุคสมัยอะครับคือในช่วงที่เหมือนแพ้สงครามบ้านเมืองเละเทะอะไรอย่างนี้หมดการที่ทั้งเมืองมองมาเห็นเสาหอสัญญาณค่อยๆก่อตัวสูงขึ้นอะเป็นสัญญาอย่างหนึ่งที่แข็งแรงแล้วก็ชัดเจนเหมือนบอกว่าเรากำลังจะเตรียมตัว
อืม
move on ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราเห็นตึกสวยๆเยอะนะ แต่ว่าไม่ว่าเรานั่งรถไฟผ่านไอ้โตเกียวทาวเวอร์เนี่ยเมื่อไหร่หรือว่าเห็นจากไกลๆอ่ะมันต้องหยิบมาถ่ายซะหน่อยอ่ะ
จะมองว่ามันมองจากที่ไกลๆอะสวยกว่าเหมือนเป็นสิ่งที่เด่นมากแล้วพอเราหันไปเห็นปุ๊บเราก็เหมือนรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของเมืองอะไรประมาณเนี้ย
อีกที่หนึ่งที่เราจะพาไปกันเนี่ยนะคะโยโยงิ National Stadium
อันนี้พี่ชอบมากเป็นสนามกีฬาในร่มปี
นี่ก็เป็นอีกที่
1964 ทางญี่ปุ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งการจัดโอลิมปิกเนี่ยมันเหมือนเป็นอีเวนต์ระดับโลก เป็นเทศกาลการโชว์ตัวการเปิดตัวประเทศว่าฉันพร้อมที่จะเป็นแบบผู้นำการออกแบบสนามกีฬามันก็เลยแบบว่าสำคัญมากคืออันเนี้ยมันก็เป็นเพชรหน้างามของวงการ stadium ของโลกเลยออกแบบโดยสถาปนิกญี่ปุ่นก็คือเคนโซทังเงะผสมสไตล์ระหว่างญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมกับสไตล์ modern เนี่ยมันต้องจุคนได้เยอะใช่ไหมแล้วทีนี้คนมันไปนั่งตรงไหนอ่ะมันจะต้องไม่มีเสามาบัง
ปกติเวลาเราทำอาคารออกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนว่ามันต้องมีพื้นมีเสามีคานมารับแต่ว่าในกรณีแบบนี้ของสนามกีฬาที่มันต้องการพื้นที่ข้างในกว้างที่สุดโดยที่ไม่มีอะไรมาบังคนได้มันเลยไม่สามารถใช้การก่อสร้างแบบปกติที่มีเสาและคานได้มันเลยต้องใช้เป็นลักษณะเทคนิคการก่อสร้างที่เหมือนกับเป็นโครงทรัสนะครับคือมีโครงสร้างใหญ่ๆแล้วก็ใช้เป็นโครงขึงโครงแขวนเอา
อืม อืม
โอ
พอมันเป็นเหล็กมันสามารถออกแบบให้มันวิลิศมาหราได้หลายอย่างเราเลยเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆเป็นก้นหอยหรือเป็นคล้ายๆหยินหยางอะไรอย่างเงี้ยแวะไปเที่ยวที่อื่นแป๊บนึง
้ ใครไปใครมาจะต้องหันไปมองที่อาคารนี้อย่างแน่นอน ขอให้อย่าได้พลาดค่ะ อยู่ละแวกกินซ่านางคากินแคปซูลทาวเวอร์ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น Capsule Tower คนออกแบบเนี่ยก็คือคิโชคุโรซาวะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเคนโซทังเกะตัวอาคารตัวนี้เป็นอาคาร Mixed Use จะประกอบไปด้วยแกน2แกนหลักๆมีตัวที่อยู่อาศัยหรือว่าแคปซูลเล็กๆเนี่ยมาเกาะเกี่ยวกับตัวแกนกลางของตึกนั้นนะคอนเซปต์ในการออกแบบเป็นที่พักอาศัยให้คนในเมืองหรือว่าโตเกียว salaryman เนี่ยได้มาอาศัยเวลาแบบหลังเลิกงานมันเลยไม่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมาก
ชอบความดีไซน์ชอบความแบบ utilize พื้นที่ทั้งหมดด้วยการพับขึ้นไปแบบการใช้พื้นที่ใน space เล็กๆเนาะหน้าตาเหมือนในหนังแบบ Stanley Kubrick ไอ้ Space Odyssey อ่ะ
อีกหนึ่ง movement ที่สำคัญมากๆในการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Metabolism
Metabolism มันก็แปลว่าการเผาผลาญพลังงานหรืออะไรเกี่ยวกับมันจะคล้ายๆศัพท์ทางชีววิทยานะเพราะว่าแนวคิดของเคนโซทังเกะกับกลุ่มสถาปนิกลูกศิษย์เขาใช้แนวความคิดที่ว่าสถาปัตยกรรมอ่ะมันไม่จำเป็นต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่มันมีความเติบโตเคลื่อนไหวไปมา ย้ายเข้าถอดออกได้ มันก็อาจจะไปคล้องกับความเชื่อหรือความศรัทธาของคนญี่ปุ่นที่ว่าเขารู้สึกว่าทุกสิ่งมันก็เป็นแบบไม่เที่ยงอะไรเงี้ยเราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเลยทำให้การออกแบบอาคารเนี่ยติดตั้งง่ายและเร็วตอนแรกอ่ะก็คือตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยว25 ปีแล้วเดี๋ยวจะแบบรื้อหรือว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนสักที
เหตุผลหนึ่งที่เขาไม่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเวลาเขาจะเปลี่ยนฮะมันต้องถอดจากด้านบนฮะสมมติว่าเปลี่ยนอีตัวชั้นกลางๆเนี่ยเราต้องเอาอีตัว stack อันบนออกให้หมดชั้น5อยากเปลี่ยนเนี่ย
ปี6ถึง15เนี่ยมึงโดนไปด้วย
ลงไปโอ้ มึงต้องเซ็นพร้อมกันแล้วกูจะไม่อยู่ห้องนะช่วงอาทิตย์เนี้ยผมคิดว่าตอนคิดตอนเริ่มมันก็คงจะสวยงามฮะแต่พอความ practical จริงมันอาจจะซับซ้อนมากประมาณนึง
มนุษย์มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดในแค่กระดาษนะเนาะ
เรากำลังจะข้ามไปอีกที่หนึ่งก็คือตัว 2121 Design Site
มันน่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นการร่วมงานกันของดีไซเนอร์แบบผู้ยิ่งใหญ่คือมีทาดาโอะอันโดะมีอิเซมิยาเกะแล้วก็โนกุชิที่เป็นเหมือนประติมากรนะครับแต่จริงๆก่อนหน้านี้ผมสงสัยมากว่าทำไมมันถึงต้องชื่อนี้
เพราะว่าในภาษาอังกฤษอะค่ะมันจะมีคำว่า 2020 vision ก็คือเวลาที่คนเรามีสายตาที่ดี คุณคือ 2020 vision แต่คุณจะเป็นนักออกแบบอะคุณต้องคิดมันให้ไปกว่านั้น
เหี้ยนี่พูดจริงมั้ยเนี่ยนี่โคตรเบียวอ่ะพูดเลยจูนี่เบียวมาก
ตัว Design Site อะมันเป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์เนาะคุณมาดูงานตรงเนี้ยเพื่อรับแรงบันดาลใจงานดีไซน์รุ่นใหม่
คอนเซ็ปต์มันจะเป็นเหมือนกับแบบใช้เป็นผืนผ้าหนึ่งชิ้นน่ะมาทำให้กลายเป็นหลังคาซึ่งมันก็จะ challenge ไปที่ตัวสถาปนิกเราจะทำยังไงกับพื้นที่ที่มันเหลือจากหลังคาผืนนั้นน่ะมันก็เลยมีการดีไซน์เหมือนกับว่าใช้พื้นที่ชั้นใต้ดินมาผสมด้วยเป็นผนังคอนกรีตหล่อทั้งผนังนะครับตอนที่มันปูนมันแห้งเสร็จแล้วอ่ะมันจะทิ้งรูไว้
เขาก็เลือกที่จะไม่ไปฉาบปิดเลือกที่จะโชว์ detail การหลงเหลือร่องรอยของการก่อสร้างเอาไว้ให้มันเห็นเป็นเทคนิคการก่อสร้างแล้วมันก็เลยทำให้สิ่งสิ่งนี้มันเป็นเสน่ห์ขึ้นมาทำไมเขาถึงไม่ทาสีไม่ฉาบให้มันเหมือนแบบยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากปรัชญาของการออกแบบแบบเรื่องสัจจะวัสดุความแท้ความ real ของวัสดุของโครงสร้างเขาก็โชว์เพราะเขาถือเขาไม่ปกปิดมัน
สถาปนิกทั่วโลกควรต้องมาประท้วงนะว่าผนังนี้ไม่ใช่ของพี่อันโดะคนเดียวที่ต้องน่าซูโฮกว่านั้นคืออันโดะเป็นสถาปนิกที่ไม่ได้เรียนในระบบอะ
คือไม่เรียกว่าพรสวรรค์ก็ไม่รู้ว่า
อืม
เรียกว่าอะไรแล้วอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะความธรรมชาติของที่เนี่ยค่ะคือมันไม่ใช่บ้านต้นไม้นะแต่ไอ้ความธรรมชาติที่ว่าเนี่ยเพราะว่าเขาอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกันบรรยากาศรอบข้างเราอย่าไปรบกวนมันเลยมันดีของมันอยู่แล้ววิธีการออกแบบของฉันน่ะทำไมมันถึง 80% มันอยู่ในชั้นใต้ดินล่ะก็เพราะว่าฉันจะทำตัวเงียบๆของฉันถึงแม้ว่าจะใช้วัสดุรุ่นใหม่แต่มันก็ยังมีความแบบเฮ้ยฉันไม่ได้โฉงฉางฉันไม่ได้แบบว่าขโมยซีนอะไรให้มันโดดเด่นจนเกินไปอีกที่หนึ่งที่ว่ามันเป็น conclusion แห่งความรักที่คนญี่ปุ่นมีให้ต่อธรรมชาติแล้วก็เป็นสถานที่ที่ใหม่ล่าสุด Olympic Stadium นะคะ
ผมไปรอบๆมาฮะตอนวันเปิดมันดูอลังการสวยงามแต่ว่ามันก็ดูกลมกลืนกับ location แถวๆนั้นได้ดีอะไรครับ
เราคิดว่าชาวไทยน่าจะคุ้นเคยกับผู้ออกแบบสนามกีฬาอันเนี้ยครับเพราะเขาคือเคนโตะคุมะครับก็เจ๋งดีคือเหมือนเขาหยิบเอาความดีไซน์เหมือนแบบโคตรคนญี่ปุ่นเลยอะ
พูดถึงญี่ปุ่นอะงานสถาปัตยกรรมด้านการไม้เขาว่าจะมีความแบบละเอียดคิดเยอะมากแบบว่าทุกๆอย่างมันจะมี แฝงรายละเอียดไว้เยอะมากๆ
อย่างโอลิมปิกครั้งนี้เรารู้สึกว่าญี่ปุ่นพยายามมากเพื่อจะประกาศให้โลกรู้ว่าเราใส่ใจสิ่งแวดล้อมความเจ๋งอันนี้คือเขาจะชอบมีเป็น The Living Tree อะไรเงี้ยมันแบบธรรมชาติเป็น stadium ที่เหมือนแบบ stadium อยู่นานๆก็จะยิ่งกลมเขียวขึ้นเรื่อยๆต้นไม้คุม
กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อ ม
stadium ไว้ปลูกต้นไม้ทั้งหมด 47,000 ต้นต้นไม้ทั้งหมดก็มาจาก 47 จังหวัดทั่วประเทศมี story มีเรื่องราว
ผมว่านอกเหนือจาก signature ของงานดีไซน์ที่มันน่าจะมาจากพฤติกรรมพื้นฐานนิสัยของคนญี่ปุ่นด้วยไหมที่เขาแบบนึกถึงผู้อื่น เวลางานดีไซน์อะไรที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาก็จะนึกถึงผู้ใช้งานเป็นหลัก
ชอบความเอาจริงเอาจังกับมันนะถึงแม้จะแพ้สงครามถึงแม้จะแบบโดนสึนามิโดนภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวการไม่ย่ำอยู่กับประวัติศาสตร์มุ่งที่จะพัฒนาแล้วก็ move on ให้มันดีขึ้นจนแบบมีตัวตนของความเป็นญี่ปุ่น